บ้านเดี่ยวมือสองในโครงการลาวัลเล่วินเทจหัวหิน ที่นี่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่คือความฝันที่เป็นจริง บ้านสไตล์วินเทจสุดคลาสสิก ขนาดที่ดิน ห้าสิบเก้าจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยสี่ ตารางเมตร บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบเป็นส่วนตัวสุดๆ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสุขและความสะดวกสบาย มาพร้อมกับฟังก์ชันครบครัน บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ที่จอดรถ และเฟอร์นิเจอร์ครบชุด เดินทางสะดวกสุดๆ ใกล้ปั๊มปตทและเซเว่น ใกล้บิ๊กซีและตลาด ห่างทะเลหัวหินเพียง สิบ กิโลเมตร ใกล้วัดห้วยมงคลแค่ เก้า กิโลเมตร โครงการนี้ไม่ธรรมดานะคะ สวนส่วนกลางร่มรื่น สระว่ายน้ำและห้องออกกำลังกายครบครัน ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งหมดนี้ราคาเพียง สองล้านห้าแสน บาท ไม่ต้องคิดนานค่ะ บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง พร้อมย้ายให้เข้าอยู่ได้แล้วค่ะ สนใจนัดชมบ้านติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อข้อมูลข่าวสารที่ดินดีราคาถูกบอกต่อกับทุกคนนะคะ